แบบนี้วัน,นที่9กมกราพฤธศักระาช2568เป็นวันที่7ที่ข้าพระเจ้าในพิชายวาวอยู่ขอถว,ว,วายเสียงสวดสายเชยายพระสูตรพระประิยดน้ำมนต์ต่างๆถวายเป็นพระทวิชาธรรมวิชาสังฆาบูชาและอจริยบุญชาทั้งหลายขอจิตของข้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคระและพยัญชนะในบทสวยอย่างตัวนี่นงด้วยทธอ บทที่หนึ่งบทสวดชุ่มน้ำเทวดาสมันตาจักวาเลชุมอัจฉันชนตุเทวดาสทามังมลีลายจักสาสุนันตุสักขโมกกังสักกามีจรูเปย์ชิริสิขะละตะเพจันตะเอเควิมานีจีเปยละเคศักามีมจรุวนะหะนีเคหวะวัตุจะหมีงหิเคเตกุมมาจายันตุเทวาชระทะละวิสัตมมยักขะพันพภานาคาทิจัน ทันติสันติเกยังมุลิลาวจานังสาธาวูเมียโนานตุธรรมสวรสการุอะยมพัทันตาธรรมสวรสการุอะยมพัทันตาธรรมสวรสการุอะยมพัทันตาบทที่สองบูชาพระรัตนัยอิมินาสกาเลนะพุทังอภิภูชยามะอิมินาสกาเนะธรรมังอภิพูชยามะอิมินาสกาเลนะสังคังอภิพูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภะควันตังอะภิวัติมิสวะขาตัวภะวัตตานโมธรรมังนัมมัสามิสุปฏิปันโนภะควัตตสาวกสังโฆสังฆังนมัภามิบทที่สี่บทสวดนัมกาจิติคาถานโมตัสสะภะควัตตัะรหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะควัตตัะรหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะควัตตัะรหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดใตตระคะมะนะทะปาทะพุทธังสาะนังคชามิธรรมังสาะนังคชามิสังฆังสาะนังคชามิทุติยมปีพุทธังสาะนังคชามิทุติยมปีธรรมังสาะนังคชามิทุติยมปีสังฆังสาะนังคชามิตติยมปีพุทธังสาะนังคชามิตติยมปีธรรมังสาะนังคชามิตติยมปีสังฆังสาะนังคชามิ นัตถิมีสารนังอันยังพุทโธมีสารนังวลังเอเตนะสัะจวะชีนัสุติมีหุนตุสาพพานัตถิมีสารนังอันยังธรรมโมมีสารนังวลังเอเตนะสัจจวะชีนสูติมีหุนตุสาพพานัตถิมีสารนังอันยังสังคุมีสารนังวลังเอเตนะสัะจวะชีนสูติมีหุนตุสาพพาบทที่เจ็ดพุทธานุสติ นะยติเิโสภควาแะหังสมาสัมพุทโววิชัยเจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะลวปุริสะธรรมะสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปลธรรมานุสติสวะขาโตภควาตาธรรมโอฉันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสติโกโอปนันติโกปัจจตังเวทิตาปูวิญญูหิติบทที่กาสังขานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ ยาญปฏิปันโนภควาโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวกัสังโฆยาที่ทังจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสาวุคลาอสสปะควโตสาวกัสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินายโยอัญชลิกะรานิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติข้อที่สิบลัตนาสูตรยานีทะภูตานิสมาคตานิปุมมานิวายามนิวะ อัตตลิเคสัพเพวภูตาสุมาณาพระวันตุอัตโทปิสกัจะสุปันตุภาสิตตังยัตตมานิภูตานิจามีทะสัพเพเมตตังกะโลทะมานุสิยาปชานุปชายะทิพจจะรัตโตจะหะรันติเยพระลิง ตัสมาหินีลักขะทะอปะมัตตายังกินจิวัฏทังทิิฐะวาลุลังวาสักเคสุวายะยังลัตตะนังปานิตังนะโมจะมังอัตถิขถาคาเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจสุวัตทิโหตุขะยังวะลายคังอัปตะ อมามะตังปณิตังยะทัตค์ขายักยะมุนีสุมาหิกเนีเตทรรม,มนะสุมาติกิจิอิธรรมปิธรรมรัตังปณิตังเอเตนาสาเะสจเจวสุวัติโหตุยำพุทธทเศถุปรลิวณะนนยีสุจิงสะมาทีนานัตตะลิกขะนะมาหุจะมมาทีนาเตนะสะโมนะ,มนะมนวัฏ มุจะติธรรมยธรรมปิธรรมมรัตนังปณิตังเอเตนะสจเจวะสุวัตทีโหตุเยบุกระลาอัฏฐะสตังปะตถาจะตาลิเยตานิยกคานิโหติเตทัคคิเนยาสุขะตัสสาสาวะกาเอเตสุทินานะามหพาราณิ อิทัมปิสังเครันนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัตถิโหตุเยสุป,ปะยุตานะมาสาทัพหีนะนิกานิมิโนโคตมะสาสะนับหิเตปะปะปัสสาอัตมะตังวิเคยหาลัทธามุทานิพุติปุญชะนาน,นาอิธัมปิสัง ชีอรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุยะทินทิคีโนปะถะวิงสิตัสิสิยาจะตุนภิวาติภิสัมปะกัมปิโยอะทูปะมังจำปะดิสังวัทามิโยอาริยะสัจจานิอเวจะปัจจติ ธทมปิสังเกรัลตนังปณิต so, ังเอเตนะสะเจนะสุวัตทีโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีปะเลนะสุเทสุติตานิกินจาปิเตโหติสุปันปะมัตตาเนเตภวังอัตตะมะทิยันติอิธทมปิสังเกรัลตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวัสุวัตทีโหตุ จหาวัจะหัดจนายจำปยา,ายจตะยสุธรรมาจะหิตาภวันติสักกายทิฏิวิจิตติจิตันจะศีลพัตังวาติตะตะทัทิยัมกินกจิจะรูหะปาเยหิวิป,ปมุติโตจะชาภิธานานิ โคจตุงอาทิตตัมปิสังเครลตะนัปนิตังเอเตินัสัจเจวสุวัชีโหตุกันจาปิโสกัมมังกะโรติป,ปะปังกายยนะวาจาสุทะเจตสาวาอาภาพูโสตสสะป,ปะจิทัสายะาอาภาพ,พตาชินทป,ปะทัสะ มุตตาอิทัมปิสังขีรัตนังปณิตังเอเตินะสัจเจวัวตุวัตถิโหตุวะปัปภะคุมเพยัตาะบุสิขัตเทคิมหาณมีนามาเสปัตถมัสสิงหิมเหตปูตมังธรรมวรังเอเตสะยิปพาณฆาหิงปะแะมังอิตายะอิทัมปิพุทธีรัตนังปณิตังเอเตินะสัจเจวัตุวัตถิโหตุ วะโลวะลันยูวะละทูวะลาหะโลอนุตตะโลธรรมะวะลังวิธีจะยะอิธรรมปิพุทธังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุขีลังปะลานังนวังนัตถิสัมภวังว,วิรัตตะจิตตาญะติเยภะวิสจมิงเตขีนะพีชาอาวิรุหิ จะทานิพินติทานทีลายะทานยัมปะทีโปอิทัมปิสังขีรัตันังปณิตังเอเตนะชาเจวสัสวัตทีโหดจุยานิทพภูตานิจะมาคัตตานิคุมมานิวายามยานิวะอันตะลิเคตถาพุทธตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนะมัมสามะสุวัตทีโหดจุ ยานิถ ani, ูตานิจามาคตานิปุมานิวายานิยานิวะอัตตะกิเคตัคตังเถรมนุตจัปูชิตังธรรมังมนุษยานสุวัติโหตุญานิภูตานิจามาคตตานิปุมานิวายานิอัตตะลิเคอัตคตังเถรมนุตจัปูชิตังสังขังนัมััสามสุวัติโหตุ บททีสาาาา่สิบเอ็ดอาณาอาภัยนาปิยะปาริสัพพะโลโควินิมุตโตสัพพะสันตาปะวัชยโตสัพพะเวละมะติกันโตอิปุโตจะตุวังพระวังสัพพีติโยวิวัชันตตสัพพะโลโควินัสตุมาต,ติภาวะอภิตะลายโยสุขีภาวะอภิวันนาเีเลสนิส นิจังวุฒาปชาอินโญจตารุธรรมวัฒนติอายุวันโยทุขังวัดลัง